ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วสำหรับคนบ้าสล็อตครับผม วันนี้จะมาอยู่กับเกม Phoenix ฮะ ไปครับเลย เห็นเขาว่าเกมนี้มันดี อยากมาลองนานแล้ว ยังไม่เห็นมีอะไรเลย ยัง ยังนิ่งอยู่อีก ก็จะประมาณนี้ ดูทรงแล้วคงจะไม่ค่อยจ่าย ต้องรอดูไปเรื่อยๆฮะ สำหรับใครที่อยากจะตามเกมนี้นะครับ กดที่ ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ จะมีปักหมุดไว้ให้ มาแล้วเพื่อนๆ ก็ยังถือว่าเบาอยู่นะ เฮ้ย ฟรีเกมมาเลย โอ้โห เฮ้ย คูณสองด้วย มา จัดไป ร้อยห้าสิบ จะเกลือไหมเนี่ย สงสัยจะเกลือว่ะเพื่อนๆ คูณแปดแล้ว คูณสิบแล้ว รอบที่เจ็ดแล้ว ยังไม่มีวี่แววเลย สงสัยจะเกลือไว้เฮ้ย เอาหน่อยวะฟินิกซ์ เอาให้มันโลกรู้ไปเลยว่ามันมีจริง มาแล้วเพื่อนๆ เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ คูณยี่สิบด้วย ห้าพันไปก่อนเลย เออ อย่างนี้ค่อยบายใจหน่อย มาอีกแล้ว เฮ้ย เหลือ เหลืออีกที่เดียวนี่หว่า เท่าไหร่ สี่พัน โอ้โห ยังดี รอบสุดท้ายแล้ว เออ มาอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้โห เอาเรื่องเลยนะ ลงฟรีสปินดอกเดียวเนี่ย แตกในด้วย แต่ยังไม่รู้นะ ยังต้องปั่นไปเรื่อยๆก่อน ไม่รู้ว่าจะแตกนอกด้วยหรือเปล่า แต่ในมาแล้วนะ แตกในมาแล้ว โอ้หมื่นเก้าเลยเพื่อน คุ้มเลยคุณจัดเลยทุนหนึ่งหมื่น อ่ะไปกันต่อ ดูดิว่ามันจะมานอกไหม ในมาแล้ว เบ็ดห้าสิบเองนะเพื่อนๆ ไม่กล้าอัดนะ กลัวมันดึงหมดอ่ะ สำหรับใครที่ชอบเกมแบบนี้ อยากจะตามเกมนี้นะเพื่อนๆ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ จะมีปักหมุดมาให้อยู่นะครับ มาอีกแล้ว โอ้โห ดูมันค่อยหวือหวากันไม่เลยเกม เอ้ย โอเคอยู่ เห็นเขาว่าดีผมก็มามาลองนะ ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันในเกมฟีนิกซ์เนี่ย เงียบเลย โอ้โห มาหน่อย มาหน่อย ตอนแรกคิดว่าเกลือนะ แต่มาแบบนี้ค่อยอุ่นใจหน่อย โอ้โห เริ่มเงียบแล้ว เริ่มนิ่งเลย ทองไม่มาเลย ไม่มี ไม่วาย ไม่เวย ไม่อะไรเลย หลังจากที่แตกในไปนะ ก็เงียบเลยเพื่อน เออมา ยังดีหน่อย เก้าร้อย โอ้ย ไข่ใบหนึ่งก็ไม่ได้นะ ได้ฟรีเกมอีก โอ้ อะไรวะเนี่ย ดูท่าทางเดี๋ยวแม่งจะดึงคืนแล้วเนี่ยเพื่อนๆ โอ้โห แดกอย่างเดียวเลย ไอ้เวน เดี๋ยวกูรวบรวมสมาธิก่อน ไป ไป มาดิ โอ้โห นิ่ง อย่านิ่งดิวะ มาหน่อย มาให้ยิ้มออกหน่อยวะ เฮ้ย โอ้โห ทองอีกขั้นหนึ่งก็ไม่ได้ ไอ้เหี้ยสงสัยจะแดกกูคืนหมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัตว์ กูชักจะไม่ไหวกับมึงแล้วเนี่ย โอ้โห รู้จ่ายกูแต่ละทีแดกกูไปสิบดอก ไอ้สัตว์ จ่ายกูสามสิบบาท ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูร้องไห้โชว์เลย โอ้โห ดูดิ ดูแม่งดิเพื่อนๆ แต่มันก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ มันยังถือว่าไม่ขาดทุนอยู่ โอ้โห กูละเชื่อมึงเลยสัตว์ เออ มาให้กูได้ยิ้มมั่งไอ้เวน ไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหลเลยสัตว์ เออสิบสองบาท <laughs> ไอ้เหี้ย เอ้ยยังดีวะเหี้ยดีกว่าเกลือไอ้สัตว์ มึงจะเค็มไปไหนวะ โอ้ไข่ใบหนึ่งก็ไม่ให้กู ชิบหาย เออสองร้อยยังดีวะ โอ้โห ใจดำเกินมึงไอ้ไอ้เวน ว่าร้อยกว่าบาทยังดีวะ มึงจ่ายกูไม่เต็มจ่ายกูทีละนิดก็ได้กูไม่โกรธมึงเลยไอ้ห่า ไปไปต่อ กูไม่กลัวมึงหรอก สิบสองบาทไอ้เหี้ย บอกไม่กลัวมึงให้กูสิบสองบาท ก็ยังถือว่ากำไรอยู่นะยังไม่ขาดทุนนะเพราะทุนผมมาหมื่นหนึ่งนะเพื่อนๆนะ กับเบ็ดห้าสิบบาทก็ยังถือว่าใช้ได้นะ ก็ยังไม่เกลือมากนะสำหรับเกมนี้นะฟีนิกซ์นะ กูว่าเด็กสักพักนึงกูเริ่มจะหัวร้อนแล้วไอ้เหี้ยกูหมุนมาสิบกว่าทีเนี่ย ไอ้เหี้ยแดกกูรัวๆเลย นิ่งไอ้สัส เอ้ย เกินไป เอาหน่อยวะ ไข่ลงให้กูสักชุดหนึ่ง ไอ้เหี้ย เคด้วยจริงมึงนี่ มีแต่เคให้กูไอ้เวน โอ้โห เงียบเลยไอ้สัตว์ เออ มาให้กูได้ชื่นใจสักนิดก็ยังดี ว่าพอแค่นี้ดีกว่ามั้งเดี๋ยวแม่งดึงคืนหมดแล้วเนี่ย เอาล่ะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ก็ ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่งจะดึงไปซะหมดเลย ก็สวัสดีครับผม